สำหรับวันนี้เป็นวันบูชัดอันดาครูทั้งหลายก็ไม่ต้องไปฝึกใครทั้งหมดนะวันนี้ขอให้ทำกันเป็นพิเศษแล้วก็ถ้าทั้นที่ยังไม่ได้ก็รับปุกจ์ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็อย่ขออธิบายเรื่องการเจริญพระกรรมฐานเพราะว่าการที่บรรดามีประชาชนหลายมาฝึกกรรมฐานด้านมโนูธิธิโอกาสจะแนะนำ การในระหว่างหลักเกณฑ์การเจริญพระกรรมฐานก็นรู้สึกว่าไม่สะดวกเพราะเวลาจะมากวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษแ,แนะนำหัวข้อในการเจริญพระกรรมฐานการเจริญพระกรรมฐานจริงๆพระพุทธเจ้าไม่ในวุ่งให้พวกเราเจริญแค่รู้สวรรค์รู้นรกรู้เทวดารู้พรมอย่างเดียวแค่รู้อย่างเดียวนั้นยังไม่พ้นอบายภูมิ ดังนั้นจะเวทกรรเป็นต้องหาเครื่องมือเป็นเครื่องต่อสู้เปกิเลสต่อไปรู้ว่าสวรรค์มีจริงพรหมมีจริงพุิพัณ์มีจริงนรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริงสัตว์ฉันมีจริงพิธ <c oughs> ีกรรมที่เราจะทําจิตให้ผลจยกเป็นสัตว์ในอบยภูมีนรกเป็นต้นหรือว,ว่าทําจิตให้ถึงสวรรค์ถึงพรหมทึงทนิพพานให้มันทรงตัวจริงจจะทำยังไง พ่อมีก็ขอยกมาหนึ่งคอเจริงหลักเจริ์ในการเจริญพระกรรมฐานไม่มีมากแต่ว่าวันนี้จะยกมาโดยย่อเฉพาะจริตกซึ่งมีความจําเป็นจะต้องรู้ทุกท่านสําหรับจริตนี่แปลว่าจิตท่องเที่ยวไปหรืรอารอารมณ์ที่จิตมันคิดอารมณ์ที่จิตมันชอบคิดชอบกำเนิงเรียกว่าจริต จิตมันมีความต้องการมีหกอย่างหนึ่งราคาจริตรักสวยรักงามสองโทศาสจริตชอบมักโกรธสามโมหจริตมีอารมณ์ซึมๆหลงๆลเงลงกาะน่นเกาะนี่นั่นกของกูนี่ของกูสี่วิตกจริตตัดสินใจไม่ตกลงมีประสาทซึมห้าศัทธาจริตเชื่อง่ายหกพุทธจริต มีความฉลาดมากสำหรับเรื่องจริตถกนี่ถ้าอยาพูดกันในาละเอียดแล้วก็มันหลายชั่วโมงก็อย่าเขาเขากว่าจะพอโดยย่อว่านักที่จเจริญไปกรรมฐานที่จอาชนะกิเลสจริงๆหรือว่าฌานที่เราทรงได้เนี่ยมันจะมีอารมณ์จำใสจริงๆต้องฉลาดในะจริตถกโดยการ ราคะจริตอารมณ์รักแต่ความจริงอจริตทกประการนี้มันมีกับคนทุกคนแต่ว่าเราต้องดูว่าจริตอันไหนมันมีในกําลังใจถ้าเราหนักกว่าเพื่อนต้องปราบจริตนั้นก่อนอย่างที่องค์สมเด็จพระจนวรทรงแนะนําพระลูกชายในช่างทองซึ่งท่านเป็นผู้หนักในโทสะจริตพระพุทธเจา้าก็ให้แก้โทสะจริตด้วยกระสินคือโลหิต,ตกระสิน ต้องดูใจของเราว่าไอ้ความรักสวยรักงามมัน,ม,นม,มันก็มีทุกคนความโกรธมันก็มีทุกคนอารมณ์ซึมหรืออมหลงมันมีทุกคนความเชื่อมันมีทุกคนอารมณ์โกรธหรือความฉลาดมันก็มีทุกคนแต่มันแบ่งเวลามีกันตรนี้เราก็ดูว่าใจของเราแต่มันหนักจุดไหนหนักรักสวยรักงามมากหรือว่าหนักในการฉุนเฉียวโกรธง่ายอย่างนี้ไปจ้น อันนี้จะว่าทั้อาการที่เราจะปราบจริตทั้งหกอาการรักสวยรักงามที่เรียกกันว่าราชาจริตอันนี้สมเด็จโตสมมาทูตเจ้าให้ใช้อสุภกรรมฐานสิบอย่างกับกายขตาตงสติอีกหนึ่งรวมเป็นสิบเอ็ดเขาปราบปรามรมณ์นี่ก็หมายความว่าส้าเรบอสุภกรรมฐานนอกสิบเนี่ยความจริงถ้าปฏิบัติจริงเขาเขารวบไปเลยนะ ไม่ต้องไปนั่งไล่เบียวว่าชอบชีสันบรรณะจะเดินกนบะอสุปกองนี้ชอบโสตรทรงจะเดินจริญอสุปกองนี้ไม่จําเป็นรวบเป็นเลยว่าคาว่าอสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งามกายที่กัตตานุบุติคือดูกายข้างล่างกายมันไม่เป็นท่อนมันไม่แท่งทึบมันจะชิ้นเป็นอันเรื่องกายของคนก็ดีกาย,คคคกาย,กยของสัตว์ก็ดีเขาเรียกว่ามีอาการสามสอง มีผมขนเล็บปันหนังเลือดตับไตไส้ปลอดอุจาระปอดสาวะผลิตจำลายเลือดํำเหลืองหนองเป็นต้นรวงเขาว่ากายคนนี่มันไม่มีการทรงตัวมันแบ่งเป็นชิ้นแบ่งเป็นส่วนแบ่งเป็นตอนจะชื่อว่าเป็นมันจะจับกลุ่มตลอดการตลอดสมัยได้หาไม่ได้ตามที่พระพุทธเจ้าพิจารสั่งสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร ถ้าจะพิจารณาร่างกายจริงๆก็ต้องดูธาตุสีด้วยถ้าเข้ามาประกอบกันกรรมฐา,านทุกอย่างมารวมกันได้ว่ากายนี้แบ่งเป็นขนเป็นผมเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนังเนืกก้อตามแต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ้าในมหาจิตวฐานสะสุดทีเบาือว่ก็คุณ่าโค เวลาข้าวัวตัวหนึ่งก็ลอกหนังไปกองไว้จุดหนึ่งลอกเนื้อไปกองไว้จุดหนึ่งเอากระดูกไปกองไว้จุดหนึ่งเอาจับไตไส้ปอดไปกองไว้จุดหนึ่งดูที่ตัวไหนมันสวยบ้างมันมีอะไรสวยบ้างลอกหนังไปแล้วเห็นเนื้อก็ไม่สวยแล้วลอกเนื้ออีกแลอแได้ครงกระดูกก็ไม่สวยแล้วเอาครงกระดูกไปกองทีนี้เอาเครื่องในมีไส้มีปอดเป็นต้นไปกองไว้จุดหนึ่ง ให้พิจารณาแบบนี้พิจารณาคนแล้พิจารณาสัตว์พิจารณาร่างกายตัวเราอย่ารูปแต่ข้างนอกล้วงเข้าไปถึงข้างในว่าข้างในจริงๆมันเป็นธาตุสี่สิ่งใดเมื่อสวยน่คือคือผิวพันธ์ผิวพันธ์นี่มันอยู่ที่หนังกับฟ้านิดเดียวแต่ว่ากันหลอกหนังก <c oughs> ับพ้าและเป็นแล้วก็เลือสวย เล่าเน้อไปแล้วก็เสีย่โครงกระดูกก็ไม่เป็นเรื่องถ้าเอาโครงกระดูกออกมีตับตายไส้ตอดอุจจาราะตับสวะนี่ไม่เปเ็ืองเป็นราวใหญ่ก็ต้องมองดูว่าร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ที่ร่างกายของเรานี่มันสกปรกถ้าเห็นว่าสกปรกไม่สะอาดไม่น่ารักไม่น่านาัถนาอันนี้เป็นสมถะภาวนา แต่เราเห็นว่ามันโชกกรกโลด้วยไม่สะอาดด้วยแ้ามันก็ไม่มีการส่งตัวมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วมีการแปรปรวนจากเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคนแก่จากความเป็นคนแก่เป็นคนตายหาความเที่ยงแท้นแน่นอนเป็นได้เราก็ไม่พอใจในมันอันนี้เป็นวิปัสสนาญาณคือทำเบคราวเดียวให้ได้ดทั้งสมถะและวิปัสสนา เห็นว่ามันสกปรกมันน่าเกลียดมันมีการทุดตัวไปเรื่อยๆเห็นต่เห็นว่าสกปรกมันน่าเกลียดเป็นสมถะเห็นว่ามันไม่เที่ยงมันมีการเคลื่อนไปการเคลื่อนไปถ้าเรายึดถือจะไม่ให้มันเคลื่อนใจมันก็เป็นทุกข์แต่ในที่สุดมันก็เป็นหน้าตาตายหมดสลายตัวหมดนันก็ไม่ดีร่างกายประเภทนี้ไม่ควรจะมีสมบัติ แนี่เราก็ไม่ต้องการร่างกายเขาขคนใดเขามาปกครองเพราะว่าร่างกายเรามันก็ไม่ดีร่างกายชาวบ,บ้านเขาก็ไม่ดีในเมื่อมันไม่ดีแล้วทาไมเราอยากสร้างอยากได้ร่างกายเขาอยา่า,ยางจะอยากทรงร่างกายเราเมื่อเราอยากได้มาอยากทรงอยู่มันก็ไม่ทรงอยู่ตามความต้องการของเราในที่สุดมันก็พังอันนี้เป็นการตัดรายพระจริตพร้อมด้วยปัสนาย,ยาน รูปาทานตัดมร้อมไปเลยหนึ่งนะพอพูดใะ่อยอดแล้วก็สองถ้าการแก้รงของโทสะพระพุทธเจ้าให้ใช้กรรมาฐานแปดอย่างให้เลือกเอาตามชอบใจสี่อย่างข้้งต้นก็ได้กะคผม,มีหารสี่คือเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มุตตามีจิตอ่อนโยนไม่ช้าดิสหยาไขใ่ให้พวกคนอื่นได้ดีพอ,อยินดีด้วยอมเมคาถ้าเอาสิ่งที่มันไม่ชอบใจเกิดมาให้วางเฉยเข้าไว้ยังไม่สะตือหรือรน้นเอ้โทสะนี่ไม่คิดประหัรประหารชาวบ้านเขาคิดทำลายเขาคิดเึ่งฆ่ากันแกล้งเขามีความทุกข์เราต้องใช้อารมณ์เมตตาเป็นเครื่องแก่ ตื่นขึ้นมา,ชาเช้าก็คิดอยู่เสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งโลกคิดไปอย่างนี้แ้่บริการนีนสองเราจะสงสารในเหงไทยเขามีทุกเราต้องการจะเกื้อกูลเขาให้มีความสุขจะเป็นคนได้ใสก่กระตามต้องการจะช่วยถ้ามันยังช่วยไม่ได้แต่ใจก็จะคิดจะช่วยแทนที่จะซ้ำเติม น้่โดยการี่สามให้ใครได้ดีเอาความดีเขานั้นมาแส่วนพอยินดีส่งเสริมให้ความดีเขาแล้วคิดว่าเขาทำยังไงยันดีมีความสุขเรานำมาปฏิบัตินั้นมามา,มาปฏิบัติบ้างเราก็มีความสุขเ่อ <c oughs> ขั้นลุเบคขายเห็นว่าเขาเพี่ยงพรำเราไม่สาม,มารถจะช่วยเหลือได้แล้วก็ไม่ซ้ำเติมอันนี้เป็นบทที่หนึ่งที่เป็นการแก้โทสะ ถ้าพมิหารสีนี่มันต้องคิดเขาเรียกเป็นอารมณ์คิดไม่ใช่อารมณ์ท่องถ้าไม่คิดเราไม่ชอบคิดชอบชอบชอารมณ์ท่งตัวคือใช้สมาธิเข้าตัดอารมณ์โพสะก็มีอยู่สําหรับพมิหารสีนี่จะไปนั่งเป็นสมาธิเฉยๆหลับตาปี๋ไม่ตาคุณน,นาขตาเบียขานีไม่ได้ผลน,นะนี่ต้องแปอารมณ์ไข่คนที่จเจรณาคาตัดสินใจไว้เสมอใครก็ทําให้โกรธก็อดใจ ไม่ใหม่อดไม่ไหวก็โต้ตอบต่อไปถ้ามีความรู้สึกตัวไห้นั่นดอยู่แล้วนี่ไม่สมควรก็ยับย่างใหม่แต่ถ้าว่าอารมณ์คิดอย่างนี้มันไปนที่ไม่ถูกใจเราเราชอบอารมณ์นิ่งอารมณ์นิ่งเป็นเครื่องตัดโทสะก็มีอยู่นั่นก็คือกระสินสีได้จกรุยตกสินกระสินชีแดงปีตะกากสินกะสินสีเหลือง นี่แล้วก็สิงก์กสิง์สีเขียวโอทาแต่กบสิงค์ก็สิง์ส,สีขาวให้นำเอาก็สินอย่างใดอย่างหนึ่งในสี่อย่างนี้จะไปเอาอย่างอื่นมานะก็ต้องจะพกิดเอาก็สินสีอย่างใดอย่างหนึ่งในสี่อย่างนี้แต่วิธีที่ปฏิบัติละเ,เอียดถ้าประสองค์จะรูด้ดูดูในคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานวันนี้แค่แนะนำเท่านั้น เอ่อว่ากสิ่งอย่างใดอย่างหนึ่งมาเจริญให้เป็นสมาธิจิตถ้าจิตเข้าถึงฌานสมาบัติก็ตั้งแต่อุปจารสมาธิเป็นต้นไปอารมณ์แห่งความโกรธมันจะลดตัวลงถ้าสมาธิสูงมากก็ลดมากถ้าถึงฌานสมาบัติและเข้าถึงฌานสี่มันจะมีความรู้สึกว่าเราไม่รู้จักโกรธแต่ก็เราต้องระวัง กำลังของฌานไม่ได้ทำลายความโกรธเป็นการยับยั้งคือกดก็กดความโกรธเอาไว้ถ้าเราใช้อารมณ์สม,สมาธิตัดความโกรธระงับมันไดแ้แล้วก็ใช้อารมณ์วิปัสนาญาณช่วยอย่างพระลูกชายในช่างทองที่สมเด็จสำมาพุจ a ย a กจานณาว่าไอ้โลกนี้ทั้งโลกมันมีอะไรเที่ยงบางความเก่าความแก่ทุ่บ้านเรือนโรง บ้านเดือนโรงติกรัมต่างๆก็สร้างใหม่ก็แข็งแรงมีความสวยสดุดงามไม่ช้าไม่นานมันก็สึกล้อเสื่อมทามลงมาด้านในที่สุดมันก็ปุมันก็พังคนและสัตว์เกิดขึ้นมาที่แรกตัวเล็กต่อมาก็โตโตต่อไปกระสุดโทมในยก็ตายรวมความววัตถุก็ดีสิ่งที่มีชีวิตก็ดีในโลกนี้มันไม่มีอะไรจะเที่ยงไม่มีการทรงตัว ต่การที่ไม่ทรงตัวถ้าเราไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรามันก็เป็นกิเลสอยูป่ปลายทานเพราะการยึดถือแล้วมันไม่ฟังเราเราก็เป็นทุกข์ในที่สุดเราจะก็ยึดมันหรือไม่ยึดมันก็ตามมันก็พังไปตา่ตางสุภาพเราก็ตัดสินใจขึ้นที่ว่าภาวะในโลกจะเป็นวัตถุก็ดี จะเป็นสิ่งที่มีชีวิตกันดีแม,ม้แต่ร่างกายของเราดีเราไม่ควรปรารถนามันต่อไปเพราะมันไม่เที่ยงนี่เราต้องการของเที่ยงต้องการของดีแล้วเราเกิดมาทุกคนเราต้องการมีความสุขแั้งเมื่อร่างกายของเราร่างกายของคนอ,อนื่นว่าถุกาตุต่างๆเป็นปัจจัยของความทุกข์เราเขาไม่ต้องการอะไรอีกเมื่อทุกข์ไปพอในสุดมันก็พังเราไม่ต้องการสิ่งพังคนเกิดมาแล้วไม่มีใครต้องการจะตายแต่ร่างกายมันก็จะตาย สัตว์สมบัติที่มีไว้มันก็ต้องสลายตัวไปในที่สุดแต่เราไม่ต้องการมันสลายตัวฉะนั้นไอ้สภาวะที่มันไม่คงตัวแบบนี้เป็นจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขังเป็นปัจจัยของความทุกข์อนัตตามันทังไปในที่สุดเราก็เลิกเราไม่ต้องการมันอีกขี้ผู้ร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไปสุดที่เราต้องการจริงๆนั่นก็คือคนิพพาน เป็นว่าทุกจุดน่ะถ้าทาแล้วก็ต้องเอาจิตเข้าไปจับในวิปัสนาญาณเราใช้จิตไปสมาธิสําธิแล้วพอมีหางสีอันนี้เป็นสมถะถ้าเราพิจารณาแบบนี้มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนตตาเป็นวิบัวิปัสนาญาณการไม่เกาะร่างกายเราโดยเฉพาะและบันเ็นเป็นปัจจัยให้ไม่เกาะร่างกายคนอื่นท้งก็ไม่เกาะวัตถุธาตุอันนี้เป็นสกายะทิฏฐิที่ในวิปัสนาญาณตัวใต้กิเลสจริง ถ้าตัดได้จริงก็เป็นอรหันจริงต่อมาก็สําหรับโมหะจริตกับวิตกจริตท่านใช้คู่กันไอโมหะจริตเนี่ยท่านบอกว่ามันหลงในวัตถุหลงในบุคคลหลงในสัตว์ที่วันหนึ่งก็เป็นคุกกูน like you. so ี you ่ก็เป็นคุ๊กกูเก็บพรอมรอมนิดกิ่เหนียวตอนนี้ขี่เหนียวไม่รมู้จักจับใจใจเสียสอยก็จะเสียจะหาย ไม่ได้คิดว่าไอสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เขามีไว้สมบัติที่มีไว้ทุกคนตายแล้วไม่มีใครแบกลับไปได้แม้แต่ร่างกายของเราที่รักที่สุดก็ไม่มีใครทรงตัวอยู่ได้ในที่สุดตายเขาไปฝังี่บ้างเขาเที่ยงน้าบางปล่อยนกไห้กากินบ้างเขาไปเผาบางรักโงงแหนเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้แต่าาการอย่างนี้เกิดขึ้น อาการ,ารก็โมหะจริตก็ดีวิตตกจริตก็ดีมันมีจิตฟุาา้งซ่านนี่อารมณ์ไม่ส่งตัวดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าถ้าจิตของเราตกอยู่ในโมหะจริตกับวิตกจริตทีมันฟุ้งซ่านไม่ส่งตัวตัดสินใจได้ไม่แน่นอนสมเด็จพรจินดารวนทรงแนะนําให้ใช้อนาปานุปปิกรรมฐานอย่างเดียว เวลาที่ใจมันฟุ้งสั้นไม่ต้องไปภาวนามันจะขึ้นภาวนาจะระเไปไดิดเปิงใหญ่ให้จับภาวนาปานนติกคือกำหนดรู้แลมวายใจเขาออกอย่างเดียวให้จิตส่งตัวถ้าเพื่อถ้าถากำหนดรู้แลมวายใจเขาออกจิสตออสบายก็เริ่มเป็นปสมาธิจิตสบายก็คลายอรารมณ์จกภาวนานิดหนึ่งอย่าทิ้งสมาธิเลย ถ้ามันตั้งอยู่ในขั้นอุปจารสมาธิก็พิจารณาว่าไอ้ร่างกายที่เราทรงตัวอยู่เวลานี้มันแน่นอนหรือเปล่าลมหายใจที่เราสุดเข้าสุดออกเนี่ยมันเป็นก็เป็นนิจังมันก็เป็นนัตตาเหมือนกันมันมีความไม่เที่ยงกับลมหายใจที่ดึงเข้ามาภายในเราดึงเข้าไว้ข้างในให้มันให้เลี่ยงตัวที่มันไม่เที่ยงเพราะอะไรมันเข้าไปแล้วมันก็ออกมาสะอีก หายใจเข้าแล้วก็ต้องปล่อยออกให้มันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันเข้าแล้วก็ต้องไม่ออกมันจะเลี้ยงร่างกายของเราในเมื่อสภาวะของลมที่มันไม่เที่ยงแล้วมันเป็นยังไงร,ร่างกายของเรานี่มันจะอยู่ได้เพราะการปลุกปื้อจากลมจากอาหารสําหรับลมหายใจที่เรผัดสา,าอาหารอาหารมัมีหลายอย่างจร่งเกากระวังเวลาอาหารอาหารคือกองกินที่เรียกว,ว่าคําข้าว ผัดสาหารได้กต่ลมหายใจเขาออกอาหารสองอย่างนี้มีความสําคัญกับร่างกายเขาจัดเป็นสี่จะไม่จําเป็นต้องพูดทีนี่อาหารสองอย่างนี้มีความสําคัญกับร่างกายถ้าขาดย่างใดอย่างหนึ่งชีวิตมันกระสงไม่ได้ถึงแม้ว่าเราจะมีอาหารได้สองอย่างคืออาหารสำหรับการกินที่เรียกว่าคําข้าวขนมขนมก็เหมือนกัน หรือว่าลมหายใจเขาออกมีอยู่เสมอแต่ร่างกายที่มันก็ไม่ทรงตัวมันเสื่อมมันโทมมันแก่ลงไปทุกวันบำรุงบำเรลยยังไงก็ตามทีมันก็ป่วยไข้มันสบ,บายมันเป็นทุกข์ในที่สุดมันก็ตายั้าเราจะนั่งหลงร่างกายอย่างนี้ต่อไปอหรือเกิดกี่ชาติมันก็มีสภาพแบบนี้ไม่มีอะไรจะดีขึ้น ฉะนั้นเราก็ตัดสินใจตามอิองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนํไว้ในมหาปฏิปทาในสูตรว่าเธอทั้งหลายจงยาสนใจกายภายในรือกายของเราเองแล้วก็จงยาสนใจกายภายนอกคือกายเขาคนอื่นแล้วก็จงยาสนใจในวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดถ้าใจเราไม่สนใจในกายเองไม่เมากาย ไม่เมากายเราไม่เมากายคนอื่นไม่เมาวัตถุนันก็เป็นพาระอรหันต์ความจริงการเป็นพระอรหันต์นี่มันไม่ยากถ้าเราต้องการน,นี่ตอมานี่คือว่า,าการกำหนดรู้ลหายใจเขาออกเป็นสมถะภาวนาการพิจารณาร่างกายเราที่กล่าวมาเป็นวิปัสนาภาวนาคือทําจุดใดจุดหนึ่งก็กตามเอาเป็นีวิปัสนาญาณให้หมด ไม่จําเป็นจะทาสมถะที่นี่ไปี่วิปัสนา,าญาณที่โนดนมันไม่จําเป็นสมถะทุกองไปวิปัสนาญ,ญนาณได้ทันทีเนี่ต่อมา, <The> า,า,าอถ้าจิตมันตกอยู่ในลักษณะโคสัทธาจริตมีความเชื่อไอ้เรื่องความเชื่อเกิดขึ้นใครพูดอะไรก็อยากจะเชื่อแต่ความจริงผู้สัทธาจริตจะว่ากันไปจริงๆแล้วก็เป็นคนได้เปรียบคนข ถ้ามีความเชื่อประกอบด้วยปัญญาความเชื่อมันมีสองอย่างเชื่อน้อมใจเชื่อเฉยๆพระพุทธเจ้าทรงเรียกวาอธิโมกขสัถาน้อมใจเชื่อโดยไร้การพิจารณนาเชื่อแบบนี้ไม่ดีทางง่ายเราต้องใช้ความเชื่อที่สัมพันิ์ไปด้วยปัญญาก่อนจะเชื่อและเชื่อแล้วพรรับฟังและวก็ควรจะเชื่อแต่ว่าใช้ปัญญาใช้ควรก่อนว่าควรหรือไม่ควร ตอนนี้เมื่อจิตตกในลักษณะของศรัทธายิตอารมณ์อชอบเชื่อพระเจ้ากส็สมแนะนาให้ใช้กรรมฐานหกอย่างกรรมฐานหกอย่างคือหนึ่งพุทธานุสติสองธรรมานุสติสามสังขานุสติสี่สีลานุสติห้าจาคานุสติหกทิวานุสติให้ใชอนุสติหกอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเข,ข้ามาไข่คน พุทธานุสต um ินึกถึงความดีของพุทธเจ้าธรรมานุสตินึกถึงความดีของพระธรรมสังฆานุสตินึกถึงความดีของพระอริยสงศีลานุสตินึกถึงความดีของศีลญาคานุสตินึกถึงความดีของทางการบริจาคเทวตานุสตินึกถึงคุณธรรมที่ทำบุคคลเป็นเทวดาได้ใจฮีริโลตปะ ใช้คนเทวด,ดาว่าท่านมีความสุขดีการที่จะเป็นเทวด,ดาได้เพหหนึ่งมีหิริความอายความชั่วโอตปะเกรงโลักค,ความชั่วให้ใคร่คนอยู่ในเขตนี้จิตจะเฟื่องฟูจิตจะมีความสุขถ้าจิตมีความสุขแล้วถ้าเราไมกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็ดีเมื่อจิตมีความสุขมีรสมสบายเราคิดว่าองค์สมเด็จพระจอมไตร เมื่อเป็นมนุษย์ท่านก็เป็นอัจฉริยะมนุษย์มนุษย์ผู้ประเสริฐอัศจรรย์ที่สุดเป็นผู้กระเสริฐกว่าทวดาและผมทั้งหมดและมนุษย์ทั้งหมดแต่ว่าร่างกายพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตแม้จะเป็นพระพุทธเจ้าก็แก่เป็นร่างกายของพระองค์ก็ป่วยเป็นที่พระพุทธเจ้าต้องฉันอาหารก็หิวเป็น ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ป่วยก็ไม่ต้องหมอมีมีหมอชีวกุมารพัฒเป็นคนราาักษาพระเจ้าป่วยเสมอแล้วต่อมาพระเจ้าก็แก่เป็นใน่ี่สุดพระพุทธเจ้าตอนนี้ผ่านท่าจะบ,บ้านเราก็เรียกว่าตายแล้วก็มานั่งมองดูว่าขันห้าเขาองศเดไปจอมไตรบริรสัทธาันดานเป็นผู้เผยเสกเกอเทวาดากับมนุษย์แล้วผรมทั้งหมด แต่ร่างกายพระองค์สมเด็จพระบรม s o l e ก็ต้องสลายตัววันนที่สุดมีโรคภัยไข้เจ็บเดือดเดือมันก็เป็นทุกข์ <c oughs> มีความแก่เข้ามาถึงตัวก็เป็นทุกข์และมีความตายเข้ามาถึงก็ต้องคนจาดพันห้าสิร่างกายไปแล้วก็ไอ้ร่างกายจังเราจังไรของเราเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรที่เราจะานั่งมัวมาว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ร่างกายของเราเป็นร่างกายที่เลวกว่าของพระพุทธเจ้าเพราะอะไรพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์แล้วต่อมาเมื่อบวชก็เป็นพระพุทธเจ้าเราไม่ใช่ลูกกษัตริย์ใลเวลาบวชแล้วเราก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าใมเมม่อพธธระพุทธเจ้าดีกว่าเรายังพังเราทําไมจะไม่พังร่างกายแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนว่าจงอย่าติดในร่างกายร่างกายของพระองค์ไม่จะดีเพียงใดก็ตามพระองค์ก็ไม่ติดในร่างกาย ใจิตใจมุ่งอย่างเดียวคือนิพพานคือไม่ติดในร่างกายของตัวเองไม่ติดร่างกายของคนอื่นแล้วก็ไม่ติดวัตถุธาตุหมดเพื่อเห็นว่าพระองค์ไม่มีความอะไรในร่างกายของพระองค์แทนที่จะสนุกถนนอนอยู่ในพระราชวังในฐานะเป็นพระจอมดินพระองค์ก็เปล่าแล้วพระองค์ก็มีพญายาสาวคือพระน,นางพิมพามีลูกใหม่ๆในวันนั้นได้แก่พระราหุลแทนที่พระองค์จะติด อยู่ในร่างกายของานางพิมพ์พาก็ดีติดในร่างกายพระอรหัน์ก็ดีไม่มีนพระองค์พระองค์ไม่ติดในร่างกายของพระองค์เองด้วยไม่ติดในร่างกายของปัญญาเดบุตรด้วยและก็ไม่ติดในทรัพย์ถิ่นเกียรติยศที่พรมเป็นกษัตริย์ด้วยวงความพระองค์ไม่ติดทั้งสามในการจริงเป็นพระอรหันต์องค์แรกในโลกได้เราก็ทงควปรปฏิบัติตามนั้น กำลังใจของเราคิดว่าเราจะไม่ติดในอะไรทั้งหมดในร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลเองก็ดีดว่าตถุท่ายก็ดีถ้ามันหลงร่างกายเราก็นึกถึงเอาสุภกรรมฐานเอากายยิ่งตาตาในสติตัวแรกเท่านี้เราก็เป็นอารานต่อมาสาหรับพุทธทัจิตอารมณ์ฉลาดจ้เกิดขึ้นอารมณ์นี้มีความสำคัญที่ว่ามีความ่วมกันในฉลาดตรงนี้ถ้าฉลาดจิดแล้วก็โน่นแหละแบบพระเทวทัต ถ้าเจราถูกก็ไปง่ายถ้าอารมันปลอดโปร่งเกิดขึ้นมาในใจใจสบายมีความจรรามีเหตุมีผลดีใครพูดอะไรก็เข้าใจง่ายมันมีสําหรับกับคนทุกคนในบางเวลาถ้าอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าให้ใช้กรรมฐานสี่อย่างคือหนึ่งมรณาลุสติกรรมฐานสองจตุธากรรมฐานสี่สามอรหัรตปิสัญญา สี่อุปสมานุปติกรรมาฐานคือว่าในสี่อย่างในใจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามชอบใจมรณาลุสตินึกถึงร่างกายของเรามันจะต้องตายแน่มันไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ยังไงงมันก็ต้องตายแต่ว่าตายเวลาเท่าใดอายุเท่าไรอาการแบบตายนั่นเราไม่ทราบแต่มั่นใจว่าร่างกายนี้ตายแน่ เมื่อเห็นว่าร่างกายเราจะตายนี่เป็นสมถะภาวนาเนี่ยถ้าขอพูดต่อไปเห็นว่าร่างกายนี้มันจะตายก็ไม่ติดในร่างกายสช่เลยไม่ต้องการกายมีการมีร่างกายต่อไปเท่านี้ก็พอแล้วบริการนี้สองทบพจะนานในจตุธาประชันสี่ร,ร่างกายนี้คือธาตุสี่ตาลิกามาแลกมต้น <c oughs> เลือดและร่างกายเป็นเนือก,ก็ดีหนังก็ดีกระดูกดีจัดเป็นธาตุดิน น้ำเลือดน้ำเหลืองนำ้นำหนองน้ำลายปสัสสาะอย่างนี้เป็นต้นจัดเป็นธาตุน้ำลมพัดในร่างกายลมหายใจเขาออกจัดเป็นธาตุลมความอบอุ่นในร่างกายจัดเป็นธาตุไฟ <c oughs> ไอเจ้าขีธาตุเทวมทาธาตุวัญญาสามทียอยู่เพียงใดมันก็ร่างกายก็ปกติธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งมันเข้าลงไปร่างกายก็ป่วยไขย้ม่สบายมีการสดโส่ม ดวงความวธาตาุสี่นี่ไม่มีการทรงตัวมันเสื่อมไปทุกวันในที่สุดก็ตายขอพ,พูดง่ายๆเวลาใกล้เป็น,น,ใน,ในที่ <c oughs> งวงววาเราก็ไม่เมาในร่างกายคือแบ่งเป็นธาตุสีให้มันชัดแค่เมืที่สุดมันก็ต้องตายมันก็ต้องพังเราก็ไม่พอใจในมันแ้วต่อไปสำหรับอรหานต์ปิคุสัญญานิทพระัมีความจําเป็นอย่างยิ่งนะ ก้อนนี้ถ้าไม่รู้แล้วก็ลงนรกบอกไม่ถูกพระเจ้าทรงตรัสว่าถ้าพิจรารณาฉันอาหารไม่พิจารณาเป็นาเลวิติโกสัญญาก่อนลงนรกแน่นอนของเขาจะเขียนได้ดีก็ลงนรกก่อนแจะฉันเขาไปต้องพิจารณาว่าอาหารทุกส่วนที่มันเกิดขึ้นมาจากความสุขกรกบรรดาปุ๋ยแต่บรรดาพืชต,ต่างๆมีข้าวก็ดีผักก็ดีมันไอปุ๋ยที่มันเกิดขึ้นทําเกิดขึ้น,นมาสุกกปรก จากนั้นก็มีฝุ่นละอองสัตว์ทุกประเภทมีการสกปรกเรากินเข้าไปแล้วกินของสกปรกเข้าไปร่างกายเราก็สกปรกคนอื่นเขากินเขาก็สกปรก้นเมื่อร่างกายมันสกปรกทาไมเราที่ต้องการร่างกายต่อไปอีกในเมื่อร่างกายมันสกปรกแล้วมันก็มีการไม่เที่ยงเป็นทุก์วลานาตาขอรบอเวลาหรือสองนาทีแล้ต่อไปจิตที่จับตัวสุดท้ายก็คืออุปสมนุโสติกรรมฐาน เห็นว่าร่างกายมันจะต้องเกิดมันมีแก่แล้วมันก็มีตายสองร่างกายมีธาตุสีไม่มีการทรงตัวมันพังแล้วก็สามอาหารเรบุกูษัญญากเรากินของสกรปรกเข้าไปร่างกายก,ายก็สกรปรกแล้วมันก็แก่มันก็พังเราต้องการหลบจากการความเกิดที่มาพบกับความทุกข์ความแก่วกกความพังนั่นก็คือพระนิพพาม อุปสมารุปตินี้องค์สมเด็จพระพิตมามสอแนะนําให้ตั้งจิตไว้เพื่อพระนิพพานอย่างเดียวคิดว่าเราทําความดีทุกอย่างในชาตินี้เราทําเพื่อพระนิพพานเราไม่ต้องการผลตอบแทนในชาติวันใครจะชมใครจะนินทาก็ช่างว่ามันเราต้องการพระนิพพานอย่างเดียวเพียงเท่านี้ ตามที่องค์สมเด็จพระธินาสีทรงแนะนำนักปฏิบัติพะกรรมฐานทุกคนจะต้องมีความเข้าใจในจริต๊กที่ตราไี้มาย่อเต็มทีนะต้องการรู้ละเอียดก็ไปดูในมาในคู่มือปฏิบัติพิกรรมฐานหรือว,ว่าถ้าไม่มั่นใจก็ไปดูในวิสุทธมิมรรคเลยก็ได้แต่ตอนน่อไปของบรรดาทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำงจิตให้มันกำหนดรูล้ลมหาม่ใจก็ออกใช้คำภาวนาระพิจานาตามอธิยาสัยก่าจะยนบบินพิญญาบอกหมดเวลา